เอาละผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขุดหลุมกันต่อนะผมก็เหมือนเดิมครับผม เราตอนนี้เราขุดไปได้แล้วหนึ่งหลุมผมก็เป็นการขุดหลุมเพื่อ จะให้รถเจาะเสาเข็มมันเจาะลงง่ายๆครับผมเพราะว่าดินมันแข็งเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราล่ำกันเลยครับผมมา แวบนะผมขุดหลุมไปแล้ว นะผมโอ้โหเอาแบบเขาบอกว่า สุดบูมเลยครับผมเอาแบบสุดบูมไปเลยนะสุดบูมไปเลยนะผมเพราะว่า ขุดดินมันจะ ขุดหลุมมันจะลึกมากครับผมนะครับ โอ้โหแมคโครนี่ยกล้อเลยนะผม <laughs> แมคโครนี่ยกล้อเลยเวลาเอาดินเวลางัดลงครับผม ไม่โอ้โหผมหลุมลึกมากผมปื้อโอ้โหอันนี้คือสุดบูมผมแล้วนะ สุดบูมแล้วนะเนี่ยอ๋อมันได้ต่ำจังวะโอ้อายเขามานี่ อายเขามานี่ลูกอายเขามานี่ โอ้ยต่ำเกินมันน่าจะได้แบบว่าลงต่ำๆเหมือนแมคโครเล็กเนาะ แบบต่ำๆมากๆเลยอ่ะโอ้โหอันนี้มันไม่ไหวว่ะ มันต่ำเกิน มันลงได้น้อยเกินนะผมบูมเนี่ย อะไรของพี่แกเนี่ย โอเคผมลงไปเลยโอเคเนี่ยนี่อันนี้คือสุดบูมแล้วเนี่ย อันนี้คือสุดบูมแล้วเนี่ยโอ้โห ว้าโอเค ถอยผมถอย อ๋อเดี๋ยวสุดบูมนี้ต้องขยับเข้าไปใกล้ๆผมมันถึงจะสุดให้นะเฮ้ยมึงจะตกนะเว้ย อย่าตกนะเดี๋ยวผมกลัวตกว่ะ ไหลตกไปได้สวยเลยนะไหลตกบ่อตัวเองเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ จืบงัดไปผมโอเคยกขึ้นมา โอเค แวบนะผม ชื่อโอเคนี่ครับ ลึกมากๆผมลึกมากๆนะ โอ้โหลึกจริงๆครับผม แวบนะผมไปยาวไปผมยาวไปเรื่อยๆผมยาวไปเรื่อยๆนะครับ แวบโอ้โหสุดยอดไปเลย โอ้โหดูบูม <laughs> โอ้ยตายตายตายลงได้ต่ำมากครับผมถ้าของจริงนี่มันตั้งฉากเลยผมมันจะตั้งฉากเลยนะ ถ้าของจริงนะ ถอยมา โอเควิ่ง สวิงมา ถอยมาไกลเกินหรือเปล่าวะ โอเคผมล่ำเลยผมก็ขุดยาวมาเลยผมหลุมนี้จะขุดยาวมาเลยนะ จะขุดแบบว่ายาวๆมาเลยผมป้าโอเคผมล่ำไปเลยผมปึ๊บ ขุดยาวๆเลยทุกคน นะครับผมป้าบเนี่ยยาวๆมายาวๆมาป้าบสุดบูมสุดบูม โอ้โหเปลืองน้ำมันเลยครับผมทำแบบนี้นะ เปลืองน้ำมันมากๆครับผม คือแบบว่ามันยกสุดลงสุดไงมันยกสุดลงสุดครับผม มันจะเปลืองน้ำมันนะผม โอเคแวบ เงี้ย ก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงครับผมในการขุดสุดบูมนะใช้เทคนิคนิดนึงครับผมป๊าบ ป๊าบโอ้โห โอ้โห ป๊าบโอ้โห สุดยอดไปเลย แหมปึ๊บเหนียวป้าโอ้ยสุดบูมสุดบูม แม่เจ้า โอเคผมยาวไปเรื่อยๆผมขุดไปเรื่อยๆนะ เพราะว่างานนี้ก็ไม่น่าจะจบง่ายหรอกนะครับผมว้าวโอ้โห ชื่อเนี่ยผมขุดแบบสุดบูมเลยผม ก็ทีนี้ก็รถเจาะมาเจาะผมนะครับรถเจาะมาเจาะต่อนะครับผม ชื่อโอเคแวบจะได้ไม่ต้องมีดินเนาะ <laughs> โอ้โห งัดมาเรื่อยๆงัดมาเรื่อยๆ โอเคแล้วถามเขาก่อนพอยังพี่ แหนีผมเขาจะยืนดูตรงนี้นะพอยังพี่พอยังนะครับผม พอยังนะครับยังเอาไปอีกนู่นเอาไปสุดนู่นเลยโอ้เขาบอกให้ว่าให้เอาไปสุดเลยนะผมโอเคโอเคได้ โอเคล่ำเลยผมล่ำเลยว้าโอเคเราก็ล่ำต่อผมนะครับ ว้าขุดกว้างๆด้วยนะกว้างๆด้วยครับผมโอ้โหขุดลึกมากครับทุกคนครับ ชื่อสุดบูมนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะ โอเคไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะ ถ้าสุดบูมนี่มันจะตั้งฉากเลยผมมันจะขุดแบบตั้งฉากเลยนะคือดินต้องแข็งจริงๆอ่ะนะผมดินต้องแข็งจริงๆนะถึงจะยืนได้นะ ถ้าดินนุ่มๆนี่ขุดสุดบูมนี่รถตกเลยนะรถไหลตกเลยนะ โอ้โหหักเมื่อกี้ก็ดินก็ไม่ขุดให้ผมโอเคเราจะถอยมา <laughs> มันก็ตามวิ่งตามมาก็มันก็ขุดให้ผมโอเคครับยาวไปเรื่อยๆครับผม ชื่อไปแม่ลงมาดึง control มา งับ อ๋อยกขึ้นโอ้อะไรของพี่แกครับเนี่ย โอ้ย ยาวไปเรื่อยๆครับผมยาวไปเรื่อยๆนะ โอเคนี่ได้อยู่ผมได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหกองดินสูงมากครับผม เดี๋ยวรถไถมาตำแล้วก็ วิ่งขึ้นดีไหมเนี่ย ปื้อโอ้โห ก็มันสุดบูมเนาะมันก็เลยขุดยากๆนิดนึงครับผมมันขุดเดี๋ยวผมอ๋อผมล้มกองดินกองนี้ก่อนนะผมล้มกองดินกองนี้ก่อนแล้วกันนะผม อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นพีระมิดเกินไปละ โอเคเดี๋ยวล้มกองดินกองนี้ก่อนนะมันเครื่องครับผมเครื่องเวลาสวิงไปมันชนนะ ชี้โอเค เนี่ยผมขับไปเรื่อยๆผมนะเราเป็นคนขับนะเราจะทำอะไรก็ได้อ๋อดีมันสุดได้ขุดโยนสุดได้แค่นี้ครับผมโอ้โห โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมปั๊บ เราไปยืนฝั่งนู้นได้หรือเปล่าเอ้ยไม่น่าได้ <laughs> เพราะว่ามันในนี้แล้ว มันดินคือดินมันสุดได้แค่ประมาณนี้ครับผมดินมันขุดสุดได้ประมาณนี้นะ ชื่อโอเคเราก็โยนไปด้านหลังนู่นนะผมป๊าบโอ้โหลึกจริงๆลึกจริงๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โหงัดโอ้โห แข็งเกินอ่ะพี่แข็งเกิน แข็งเกินไปแล้วนะผม โอ้เดี๋ยวว่า ดึง control ออกโอเคครับผม เวฟนะผมยาวไปครับผม จวดเลยผมจวดเลยแม่ก็ประมาณนี้แหละน่าจะเสร็จแล้วนะน่าจะเสร็จแล้วมั้ง เราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย6 นาทีเอง นะผมน่าจะเสร็จแล้วแหละนะผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็มันก็ลึกได้ประมาณนี้แหละนะผม ความลึกก็ได้ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าความยาวก็ประมาณนี้แหละนะครับผมปึ๊บโอเค โอ้โห ขุดแบบสุดบูมแล้วผม นู่นไปเทด้านหลังนู่นเทไกลเลยผม จื้อโอเคครับผมงัดเข้ามาวืบ แม่โอเควืบ มีแต่ปื๊บปื๊บปั๊บปั๊บเนาะ โอ้โห เดี๋ยวผมไปลองไปเก็บตรงนู้นก่อนแล้วกันนะหรือว่าจะเก็บตรงนี้ดีอ๋อมันตรงนี้มันขุดสุดได้เท่านี้อ่ะมันขุดสุดได้ขุดสุดแล้วนะขุดสุดได้เท่านี้นะผมเนี่ยขุดสุดแล้ว ผมได้เท่านี้แหละนะผมโอ้ไฟพี่แกก็ไม่เปิดสักทีเนาะ อะไรของพี่แกเนี่ยโอ้โหไม่ครัว มาขุดนี่ผมมาขุดหลุมนะขุดหลุมนะ เดี๋ยวจะไปขุดด้านบนด้วยผมเดี๋ยวจะไปขุดด้านบนด้วยนะก็ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปขุดด้านบนด้วยนะครับผมก็โอเคผม ชื่อโอ้โหขุดหลุมแล้วผม แม่ เดี๋ยวเหลือตรงนั้นไว้เดินนะผมเหลือตรงนั้นไว้เดินนะ ครับผมว่าถอย ตึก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 โอเคแม่โอเคผมค้ำบิดก่อนโอ้ครับถ้าไม่ค้ำบิดมันบิดยากผมมันบิดตัวรถยากนะปึ๊บโอเคค้ำบิดครับผม แม่ บอยจื้ออะไรของพี่แกเนี่ย จะหมุนตามทำไมโอ้ย โอ้อะไรของพี่แกเนี่ยโอเคเปิดไฟเรียบร้อยผมโอ้สว่างจ้าเลยผม ตึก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 เดินมาฝั่งนี้ผมเดินมาฝั่งนี้แล้วกันนะตึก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 โอเคผมเดินมา ตึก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 โอเคครับผม โอเค โอเค นะปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้เราเดินข้ามได้หรือเปล่าวะ ไม่น่าจะข้ามได้ครับผม ไม่น่าจะข้ามได้โอ้ยเสี่ยงมากมันเสี่ยงนะเนี่ยมันเสี่ยงนะเนี่ยพี่จะข้ามจริงๆเหรอ เฮ้ยโอ้ข้ามได้นี่หว่าข้ามได้ข้ามได้นะผมข้ามได้นะ อ๋อแต่ว่าเราจะข้ามได้แค่รถครับผม <laughs> คนนี่จะข้ามไม่ได้นะปึ๊บเดี๋ยวเรามาลองเก็บตรงนี้อีกนิดนึงครับผม อ๋อมันเหลือตรงนั้นอีกนิดนึงครับผมตรงข้างข้างไอ้นั่นนะ เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้นดีกว่านะผม โอ้โห คนเดินข้ามได้ครับผมแต่ว่ารถอย่าข้ามเลย <laughs> อันตรายผมอันตรายนะ ตกไปไม่คุ้มนะตกไปไม่คุ้มนะ แม่โอเคมันเดินไปเรื่อยๆเนี่ยผมมันเหลือตรงนี้อีกนิดนึงครับผมเราอาจได้กี่นาทีนะ9 นาทีแล้วโอเคเหลือเวลานิดนึงครับผมก็เดี๋ยวขุดตรงนี้ออกสักนิดนึงครับผม นะครับปึ๊บเนี่ยตรงข้างๆเนี่ยนะครับผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะเจาะลงครับผมแล้วก็จะไปขุด จะไปขุดเอาดินวางไว้ตรงไหนดีวะ ไม่มีที่วางดินยื่นไปวางไว้ฝั่งนู้นแล้วกันเนาะปึ๊บยื่นไปวางไว้ฝั่งนู้น นะผมปึ๊บ เดี๋ยวเดินไปก่อนถอยดิ โอ้แม่โอเคผมปึ๊บแล้วก็ขุดตรงนี้อีกนิดนึงครับผมนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่ารถเจาะจะเจาะยังไงนะคลิปหน้านะ ผมเจาะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะ อะไรล่ะ เจาะเสร็จแล้วก็ผมจะ เดี๋ยวปูนมาเทเลยผมนะผมก็ เดี๋ยวใช้ตัวกระจกเทแล้วกันเนาะก็นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ